สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอุ้ยอุ้ยแมงป่องมาอุ้ยเยอะจัดแล้ววันนี้เรามาเจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้ครับตัวโคตรใหญ่เหมือนกับยักษ์เลยสักอย่างครับเหมือนจะเป็นบอสหรือเปล่าตัวใหญ่มากโอ้อยู่ใกล้แล้วมันใหญ่โคตรอะไรวะเนี่ยอุ้ยสายอะไรอะเหมือนมีตัวอะไรอยู่ในในพื้นหรือเปล่า อุ้ยตัวอะไรอะ what ตัวโคตรใหญ่ครับมังกรนี่ก่อนอุ้ยตัวอะไรวะน่าตัวโคตรใหญ่เลยอย่างที่ มันอยู่ในทรายครับมันตัวใหญ่ขนาดอุ้ยมันกำลังมุดทราย อุ้ยเท่จัดหืมเท่ยังวะ มอดอย่างเฟี้ยวเลยครับมันลงไปอยู่ในทรายได้เฉยตัวอย่างใหญ่แล้วมันไปไหนแล้วเนี่ยอยู่มันจะโผล่มากินเราวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วครับอุ้ยหายเฉยอุ้ยโอ้ ท่ามันเท่เกินอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอุ้ยโดนหืมได้อยู่ได้อยู่ถึกอยู่มันกวาดครับยักษ์มันกวาดมันคือยักษ์หรือโทรหรือสักอย่างมันจะกินเราไหมเนี่ยปากมันโคตรใหญ่เลยเดี๋ยวหน้าหลังใจเย็น อุ้ยมันมุดลงไปแล้วโอเคอุ้ยเยอะเกินเยอะเกิน หืมมันจะเหยียบเราใจเย็นอุ้ยเกือบโดนเหยียบแล้วโอ้ยเดี๋ยว โผล่มาจากใต้ดินเฉยเลยดีนะเราไม่ตายแต่หน้าแดงแล้ว หืมอุ้ยมันเตะมันเตะไม่โดน เออสันลงไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหคำรามแล้วเดินไม่ได้ครับ โอ้โหมอด Monster Hunter ครับตัวนี้คำรามแล้วเดินไม่ได้วัวเดินตัวใหญ่จัดน่าจับว่ะโอ้โหแล้วตัวนี้จับไม่ได้แน่นอนครับน่าจะเป็นบอสอุ้ยมันปาดมาเกือบหน้าแดงอีกแล้ว ตายเหอะเอาไงดีวะเนี่ย อุ้ยตัวใหญ่จัดแล้วดูเขามันดิโคตรใหญ่ อุ้ยมังกรทะเลทรายครับโคตรเฟี้ยววุ้มมุดอีกแล้วเดี๋ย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 วใจเย็นใจเย็น อุ้ยมาเตะไม่โดนเกือบว้าว กระเด็นเลย แรงจัดยิงไปโอ้โหมันออกมาจากใต้ดินครับมันท่าหลักมันเลยใช่ไหมเนี่ยโคตรเท่ มันบินได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็มีปีกนะมันไม่บินนะ <laughs> อยากเห็นมันบินอุ้ยมุดลงไปแก้วคิดมันอาจจะโจมตียักษ์ก่อนนะมันน่าน่ายังไม่ยอมโจมตีเราหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอุ้ยชิบหายแล้วเผยยิงติดยิงติดได้ไงวะเนี่ยมันอยู่ใต้ดิน อู้ทรายสูงมากว้าว มันน่าจะเป็นบอสชัวร์เราเอาตัวนี้มาสู้ดีกว่าตัวที่เราจับมาได้ part ที่แล้วโอเคลุยจัดการมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงก่อน <laughs> เดี๋ยวมันอะไรวะเดี๋ยวตัวใหญ่เกินลงไม่ได้ติดโอเคได้แล้ว อุ้ยซัดไปครับซัดเต็มคอโลเต็มแข้งโอ้ตัวนี้เท่จัดเรามาสู้ครับมันน่าจะเป็นบอสชัวร์ปาไปไปเลยละกัน จัดการเลยอู้ชาร์จชาร์จมาดิอู้ยังไง บิวไปอืมไปไงอุ้ยพลังเดียวชาโดเมนโคตรเท่อุ้ยตายแล้วเหรอ อุ้ยเหมือนจะตายแล้วหรือเปล่ามันมันยืนกลางแขนแล้วน่ะ <laughs> T-pose เรียกว่า T-pose โอ้ มันตีเดี๋ยวขยับไม่ได้วูติดมึนครับ โคตรโหด เจอท่าไม่ตายเฉยนึกว่า T-pose เมื่อกี้ ตายเหอะ การจัดการมันเออ เอา จอสั่นปวดหัวแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ยโหดจังวะ ฟาดไปพลังสายฟ้ามังกรตัวหลังมาแล้วมันมุดดินมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละตัวทีละตัวถอยก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราตายครับวางเตียงก่อนโอเคอุ้ยล่วงไปแล้ว สวย สวยจัดอืมอุ้ยมังกรเราโคตรเก่งเลยมันเก่งเกินไปไหมเนี่ย ล่วงไปแล้วครับสำหรับยักษ์ครับอืมอุ้ยเอาว่ะ ตบบอสไปหนึ่งตัวเอาเรื่อง โอเคอยากรู้ว่ามันได้อะไรหรือเปล่าครับถ้าเราขุดเราจะได้อะไรปะในเนื้อมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีเลยเลยเอ้าป่าไปทำไมวะเนี่ยแปลกๆอะ เอาอะไรตัวนั้นไปไหนแล้ววะหายเฉยเดี๋ยวไปลองตามหากันดูว่าแถวนี้มีตัวอะไรที่น่าสนใจครับค่อยๆลงไปแล้วกันอุ้ยโยสูง ว้าวโดนอะไรอ่ะ อุ้ยตัวอุ้ยเจอตัวเดียวกันครับอุ้ยตัวนี้ตัวเล็กมาก จับได้หรือเปล่า โอเคยิงไปก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมุดดินแล้วว่ะเอาว่ะอุ้ยตัวเดียวกันเลยแต่มันตัวเล็กกว่าครับอันนี้เหมือนตัวลูกมันหรือเปล่าอุ้ยพุ่งเร็วโคตร มันพุ่งเร็วจังวะไอตัวนี้อย่างเร็วเลยครับโอ้โหมุดดินแล้วเร็วมาก อุ้ยเวลสามร้อยแปดสิบสี่ครับชื่อว่าเดียโบรหรือเปล่าอ่านถูกเปล่าเนี่ย โอ้โหเอ้าขยับไม่ได้เดี๋ยวคำรามไกลจัดเลือดห้าแสนได้อยู่ยิงให้เลือดลดก่อนอุ้ยอุ้ยใจเย็นๆยิงให้เลือดลดก่อนครับผมหืมระทึกจัดเดี๋ยวเราลากไปหาไดโนเสาร์ตัวอื่นก่อน โอ้ตัวนี้เอาเรื่องอุ้ยเราเขางัดมาเอาเรื่องจัดไม่ใหญ่มากนั่นเป็นตัวลูกมันโอเคเดี๋ยวให้ไดโนเสาร์แทงมาดิอุ้ยมุดดินไปอีกแล้วเดี๋ยว ไกลจังไกลโคตร เหลือเชื่อ โอ้โหแรงจัดเลยครับถ้ามันเอาเรื่องแรงเกินโหดเกินไปอ่ะเบาถอยก่อนถอยก่อนวิ่ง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 ตอนมันวิ่งมันไม่เร็วมากครับแต่ตอนมันขุดดินนี่แหละโอ้โหมันเอาเร็วมันเอาอีกแล้วท่าเด็ดมาเลยดูดูอุ้ยอุ้ยโอ้โหเร็วจัดมาดิ ยัดเอาไป โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้เรื่อยๆ เราคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดเกิดไปได้เรื่อยๆ <laughs> อย่างโกง อยากรู้ว่า ARK มีโหมด hardcore หรือเปล่าแบบตายแล้วตายเลยอะไรเงี้ยมันจะได้ตื่นเต้นกว่าเดิมเยอะอือเอาดิเอาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นอือกระจายกระจายเต็มไปหมดอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยมันเอาเขาชนหน้าแดง หน้าแดงจัดตอนนี้อุ้ยมันมุดอีกแล้วชิปแล้วอุ้ยเดี๋ยวติดติดติด โอเคข้าหลบหลังนี้จะรอดปะเอาหายไปไหนแล้ววะ หายเฉยอุ้ยไปอยู่นู่นเฉยโอเคมันไม่สนใจเรายิงฟรีไปเลือดลดไปนิดเดียวเอง โอ้โห มันเลือดไม่แทบไม่ลดเลยครับถึกเกิน สงสัยเราต้องเอามังกรเรามาสู้ครับอันนี้ต้องต่อเลือดให้เยอะครับเราถึงจะยิงค่าสลบได้ครับผม แต่ยิงไปก่อนลองวัดดูก่อนเผื่อค่าสลบจะขึ้นมา อุ้ยอุ้ยขับลาอีกแล้วขยับไม่ได้ยิงก็ไม่ได้ ชิปละอย่าหันมานะอย่าหันมา เดี๋ยว แย่กว่าหันมาคือไม่ขุดดินนี่แหละวิ่งก่อนมาตามมาปะเนี่ยเช็คโว้ โอ้ my god ส่งละต้องใช้พระเอกของเราครับเลือดห้าแสนจะไหวหรือเปล่าสำหรับมังกรของเราไหววะแหละตัวยังโกงครับป่าบอสไปแล้ว มา ประทับตาเข้าที่หน้า มาลุย อุ้ยอุ้ยหมาอุ้ยอู้อัศนีสายฟ้าฟาดโคตรเท่มังกรตอนกลางคืนเรืองแสงครับเท่จัดมาดิอุ้ยได้อยู่ได้อยู่เลือดลดอยู่แต่มันถึกจัดนี่นะมังกรเทพแล้วเนี่ย เจอไฟไปเลือดแทบไม่ลดเลยยิงนี่ไงอัศนีสายฟ้าฟาดเขาให้ฟาดลงไปโอ้ยอยู่พ่นไฟครับท่าพ่นไฟแรงเปล่า โอ้ไปแรงมากครับสำหรับท่านี้มันจะใช้ไม่ได้ผลเอองาไปฟาดเข้าไปท่าดีดีสุดแล้วเอาจริงแรงมากและใช้ง่ายด้วย skill มันออกเร็วครับฟาดเข้าไปแบบสองเท่าอุ้ยขึ้นแล้วโอเค สวยเดี๋ยวเราไปแอบก่อนครับผมจะได้แล้วโอเคสวยจัดอดีถึงเวลาแล้วตัวต่อตัวมันมุดดินไปอีกแล้วชิปละโอ้ยอุ้ย มันแรงจังวะท่าเนี้ยกระเด็นโคตรไกลเลยครับแล้วมันเร็วจัดอะเวลามันมุดดิน โอ้เดียโบรครับแต่ตัวเล็กอุ้ยมันชุกชนอุ้ยหลบได้แต่ก็ยังโดนอยู่เออจัดการไปเลยจัดการไปเลยลุยเลยลูกพ่อลุย เออกระทืบกระทืบมันจะสลบแล้วสวยอุ้ยเดี๋ยวมันจะตายไหมเนี่ยยิงให้ตัวนี้สลบก่อน โอเคมันหนีไปแล้วสวยอยู่เออซัดไปอุ้ยมันเอาเข่างัดโคตรโหดมันจะสลบแล้วนิดเดียวมันขุดอีกแล้วอย่านะใจเย็น ไปไหนแล้วอู้มันเอาเราเฉย เลือกเลือกเหยื่อซะด้วยยิงไปไกลสลบแล้วนิดเดียวเออซัดซัดไปเออไปไหน ลงไหมเออ เรียบร้อยอู้ อู้ จับได้แล้วครับเดียบลูครับ ใช่ไหมผมอ่านถูกหรือเปล่าวะ โคตรเท่โอเคได้มาแล้วครับสำหรับเดียบลูครับโอ้เท่จัดเป็นมังกรทะเลทรายครับผม ไม่ไงตีไล่ไปโอ้โหเท่เลยแอนิเมชันอย่างนานเลยครับ โอเคเดี๋ยวมาลองท่าดูหน่อยว่ามีท่าอะไรกันบ้างนะผม คลิกซ้ายครับเริ่มจากคลิกซ้ายเอาหัวชนไปแอนิเมชันนานมากท่านี้ โอเคมาต่อที่คลิกขวาเลี้ยวผมสำหรับคลิกขวาคือวิ่งชนครับอืมเอาเรื่องเขายักษ์ใหญ่ โอเคกด C ครับลองกด C ดูก้าวเข่างัดขึ้นเหมือนกันครับโอเคกด X ครับผมต่อที่ X เลย ไม่มีครับ Z ก็ไม่มี โอเคกด Q ครับ กด Q คือคำรามผมโหแต่ท่าน้อยจัดอะไรวะเนี่ยเว้ยตัวนี้เวลาแบบกด spacebar มันขุดดินครับอือเท่จัดแล้วดูแล้วดูความเร็วที่มันขุดโอ้โห โคตรเร็ว oh my god โอ้แต่ในน้ำช้าครับในน้ำช้าจัดเดี๋ยวลองหาเหยื่อกันหน่อยดีกว่าว่าจะโหดขนาดไหนครับโหแต่อยู่บนพื้นนี่เร็วจัดยิ่งกว่า The Fast แปดนี่ไง spacebar ทีโอ้โหเป็นไง spacebar ทีคือท่ากระโดดครับท่าโคตรแรงเอาเรื่องจัด โอเคลองให้มันลองสู้ดูว่าผมไก่ตัวข้างหน้ามาดิเข่างัดหน่อยโอเค อ๋อเดี๋ยวมันเบรกอยู่เบรกนานจัดนี่ไงงัดเข้าให้มันถึงจัดอุ้ยมันเอามันเอาเอาเหรอ อุ้ยท่านี้ค่อนข้างจะเบาครับ แต่ท่า spacebar นี่แรงจัด โอเคแต่ท่าโจมตีธรรมดานี่ค่อนข้างเบาคำรามโอเคมันติดตันโอเคเราให้มันสู้เองดีกว่าน่าจะดีกว่าครับ จัดการลุย ลุยเลยวันนี้ขุดดินแล้วท่านี้น่าจะแรงสุดแล้ว ท่านี้แหละ อุ้ย ผมจากดินแล้วโคตรแรงจัดการต่อเลยลุย let's go มาแล้วเห็นแล้วเห็นเหยื่อแล้วยังไงเลือดข้างโอ้ วิ่งชนเดียวตายเลยโคตรเฟี้ยว อุ้ยโหดจัดโอเคได้อีกตัวหนึ่งที่โคตรเท่เลยครับสุดยอดครับโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกด like กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะผมติดตามรอเลยแล้วเจอกัน see you นะครับ